สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับดำนะครับ รีวิวน้ำท่วม FC ครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ฉลาดมากเนาะ ผู้หญิงนี้แบบผมโคตรโคตรฉลาดเลยนะ ฉลาดยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันในนิทานเรื่องนี้ อีดำฉลาดครับ ย้ำนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ดำนะครับ ไปรีวิวน้ำท่วมครับ นะ ไปรีวิวที่ของตัวเองที่ถูกร้องเรียน นะครับ ไปถ่ายคลิป นะครับ ไปรีวิว นะครับ ที่ตรงที่ตัวเองมีการเช่า หรือว่าซื้อนั่นนะครับ แต่เราไม่มีหลักฐาน ว่ามันซื้อ แต่ก็มีหลักฐานที่มันพูดว่ามันเช่าเข้าไปทำกินในที่ของคนอื่น ทำไมมันต้องไปถ่ายน้ำท่วมรีวิวน้ำท่วมครับ มันฉลาดไหมครับ มันพยายามที่ไปถ่ายคลิปเพื่อจะเอายื่นเนี่ยคลิปนี้ว่าน้ำท่วม ว่ามันทำกินไม่ได้ ว่าไอ้ช่างวอทำกินไม่ได้ นะครับ ก็เลยไม่ทำกินก็เลยปล่อยที่รกร้าง แต่อย่าลืมน้ำท่วมวันสองวันสามวันมันก็ลดแล้ว และมันไม่ได้ท่วมทั้งปี มึงจะไปอ้างน้ำท่วมไม่ได้หรอก เข้าใจ feel ปะ มันนะส่งหลักฐาน มันนะส่งหลักฐานภาพน้ำท่วมเนี่ยไปตั้งนานแล้วแหละ นะครับ ไปตั้งนานแล้วแหละว่า พวกมันก็คือไปอ้างว่าที่ตรงเนี้ย ที่แปลงเนี้ย ที่แปลงที่สองเนี่ย มันเป็นที่น้ำท่วม มันเป็นที่ปล่อยรกร้าง เพราะว่ามันทำกินไม่ได้ เพราะว่า น้ำมันท่วม นะมันไปอ้างอย่างนี้ แต่ประเด็นมันไม่อยู่ที่น้ำท่วมหรือน้ำไม่ท่วมหรอกดำ ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามึงเข้าไปทำกินในที่ของคนอื่นได้ยังไง แบบนี้คนอื่นเขาทำได้สิ ฮะ แล้วมันอ้างว่ามันเข้าไปปลูกหญ้า แล้วก็แบ่งหญ้ากัน เข้าใจไหมครับ ดูความตอแหลของคนนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ คือพูดง่ายๆแปลงที่สองในที่มันช้าเนี่ย คือคำให้การของพวกมันคือตอแหลหมดเลย ให้การเท็จเจ้าพนักงานหมดเลย ในแปลงที่สอง นะครับ งานเข้าด้วยนะ นี่อาจจะมีงานเข้าด้วย <coughs> มันให้การว่าที่แปลงเนี้ย มันเข้าไปทำกิน ร่วมกันกับไอ้ช่างวอ แล้วได้ผลหญ้าอิสราเอลเนี่ย ก็เอามาแบ่งกันเพื่อจะเอาหญ้าไปเลี้ยงแพะ เพราะว่าช่างวอก็เลี้ยงแพะ ดำก็เลี้ยงแพะ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้ว มันมีคลิป ของไอ้ช่างวอเนี่ย มันประกอบเข้าไป วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยแม่กาดำนะคะ ติดสปริงเกอร์กัน ไปช่วยแม่กาดำติดสปริงเกอร์กัน อ้าว มันเป็นที่ของมึงมึงไปช่วยได้ยังไงมึงต้องทำอยู่แล้วสิจริงๆแล้วอะ ถ้ามึงบอกว่ามึงมาทำแบ่งกันนะจริงๆแล้วมึงต้องทำอยู่แล้วแต่เนี่ยไอ้คลิปของไอ้ช่างวอเนี่ยที่มันทำคลิปใหม่ๆเลยเนี่ย ซึ่งเราดูหมดแล้วแหละ มันพูดอยู่ในคลิปไงวันนี้เราไปช่วยพ่อแม่กาดำนะครับติดสปริงเกอร์กันเนาะ นะครับ หลักฐานมันอยู่ในคลิปหมดแล้วมึงไปให้การเจ้าหน้าที่มึงให้การเท็จนะเนี่ย ดำให้การเท็จเจ้าพนักงานแปลงที่2นะครับว่า เข้าไปช่วยช่างวอปลูกหญ้า แล้วได้หญ้ามาเอาหญ้ามาแบ่งกัน ทุกคนเข้าใจยังครับ แบบนี้คือการให้การเท็จไหมครับ นะครับ นี่คืออัปเดตเรื่องแปลงที่2ครับ แล้วยังอ้างว่า คือ ช่างวออ้างว่าที่แปลงนี้ที่ปล่อยรกร้างเพราะว่าน้ำท่วมทำกินอะไรไม่ได้ เฮ้ย น้ำมันไม่ได้ท่วมทั้งปีถ้าน้ำมันท่วมทำกินไม่ได้คืนไป คืนอุทยานเขาไป ทำไมคนอื่นทำกินได้ล่ะแล้วทำไมมึงถึงทำกินไม่ได้ล่ะ ผมถามหน่อยสิ ฮะ ถูกไม่ต้องไหมถูกต้องไหมครับ ทำไมที่ข้างๆไปข้างๆเขาก็ยังปลูกมัน เขายังปลูกมัน เขายังปลูกนู่นปลูกนี่กัน แต่ทำไมมึงเขายังทำมาได้แล้วมึงไปอ้างว่าน้ำท่วมผมทำกินไม่ได้ครับ น้ำมันไม่ได้ท่วมทั้งปีมึงก็ปลูกพืชที่มันยืนต้นดีอย่างปลูกยางพาราก็ได้ที่มันแบบทนน้ำทนฝน มึงปลูกอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ปลูกมันก็ได้มันไม่ได้มันอายุการเก็บเกี่ยวมันไม่ได้นาน หรือทำนาก็ได้ นาเขาก็ทำกันมึงรู้ว่าช่วงไหนน้ำเนี่ยมันจะมาในช่วงเดือนสิงหา กันยาสิงหา อ่ะสิงหากันยามึงก็ไม่ต้องทำสิมกรามึงก็ทำนู่นนี่ ช่วงนี้มันมี เนี่ยอย่างเนี้ยทำได้แล้วเนี่ยน้ำมันท่วมใช่ไหมเดี๋ยวน้ำมันก็ลดเวลาน้ำลดมึงก็พรวนเลย พรวนดินทำเกษตรกรรมไปเลยทำปลูกข้าวทำนาไปเลย แต่มึงไม่ทำมึงปล่อยรกร้างพวกมึงขี้เกียจ ฮะ แล้ว ปล่อยรกร้างไปแล้วมาเข้าร่วมโครงการครช.ได้ด้วยเหรอครับไม่ได้นะครับตามหลักกฎหมายแล้วไม่ได้นะครับ ปล่อยรกร้างเกินกำหนด ที่โครงการหรือที่อุทยานตั้งกฎหมายตั้งอันนั้นไว้ ไม่ได้นะครับ ค่าทำกินมาหลายปี และจะไปเข้าร่วมโครงการครช.ไม่ได้นะครับ จริงไหมครับแต่เจ้าที่ในทางนี้ก็บอกผมว่าเดี๋ยวจะลงไปในพื้นที่ ไปแจ้งสิทธิ์ชาวบ้านใครที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการครช.ให้มาเข้าซะ แบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ นะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้ครับ ผมถึงบอก FC ไงครับ ว่า ผมได้กินตุอะไรมา ในที่แปลงที่2ผมถึงบอก FC ไงว่า มันมีการให้การเท็จเจ้าพนักงาน คำให้การเจ้าพนักงานต้องฟัง แต่เชื่อไม่เชื่ออยู่ที่เจ้าพนักงาน มันต้องมีการตรวจสอบ ถูกต้องไหมไม่ใช่ว่าเขาให้การอะไรไปเชื่อเขาหมดมันต้องมีการตรวจสอบ ยิงเรดาร์ย้อนหลังยังครับ เหมือนที่ไม่ชลวันทำว่าที่พื้นที่เนี่ยคืออะไรดูยิงเรดาร์ย้อนหลังยัง ผมถามกลับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ นะ มึงไปรีวิวในที่ของคนอื่น นะครับนางไปรีวิวที่แปลงที่2ไปจอดดู แม่เสียดายใช่ไหมล่ะน้ำท่วม นะเสียดายใช่ไหมล่ะน้ำท่วม ใช่ปะล่ะ ไม่ต้องไปเสียดายหรอก เดี๋ยวก็โดนยึดมึงเชื่อกูดิช้าหน่อยอร่อยแน่ นะช้าหน่อยแน่เดี๋ยว วันที่ ผมเดินทางไปผมจะเข้าไปที่ป่าไม้กับทนาย นะ เดี๋ยวปรึกษาทนาย อีกทีหนึ่ง ทนายอาจจะเอาทนาย คนไหนไม่รู้นะมีหลายทนายเดี๋ยวดูกันว่าจะเอาทนายคนไหนไป นะครับโอเคครับ เหนื่อยใจครับ